สี่หนุ่ม
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ับ
ครับ
สวัสดีครับ
รับ
เป็นไงดูแฟชั่นโชว์จบไปแล้ว
แอบ F ไปหลายตัวอยู่ F ในใจ
F ในใจไว้ก่อนชุดน่ารักมาก
อ๋อเอ็มในใจ
ใช่
อย่างแรกที่ F คือน่าจะเป็นผมชอบกางเกงยีน
ใช่เอ้ย
อุ้ย
กางเกงยีนแล้วพี่
ใช่ใช่
มันเหมือนเป็นกระบอกใหญ่แล้วเหมือนเป็นขาจ้ำ
คล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้คล้ายๆแบบนี้
ผมมาดูยีนไว้หลายตัวเลยที่แบบเขาเดินผ่านไปแล้วแบบอุ้ยสวยจังเลยแต่ว่า
ใช่
ใช่
ด้วยความที่นายแบบแต่ละคนก็นางแบบนายแบบก็คือขายาวกว่าอนาคตผมไปแล้วครับผมซึ่งผมคิดว่าถ้าผมเอามาใส่เนี่ยมันก็จะละพื้นไปไกล
ใช่
แล้วรู้สึกว่าพวก
เลยครับ
detail ของการเล่นสีชุดแต่ละชุดคือแบบมันเหมาะกับ summer จริงๆน่าใส่มาก
cutting เขาดี
ใช่สวยสีสัน
สูทก็สวยครับสูทสีดำเรียบ
นี่ผมชอบชุดนี้ชุดที่เป็นสีสีอะ
หรอ
ผ้าแบบสบายๆอ่าใช
ผ้าที่เป็นผ้าเหมือนผ้าล่มป่ะ
ผมเห็นสู่ทตัวหนึ่งที่มันเป็นสูท crop อะ
ๆอืมอืม
อ่าฮะ
สูท crop แบบสวยๆเลยที่แบบ
อืม อันนั้นก็สวยใช่
ใช่ไหม
ใดๆคือเพราะว่านางแบบในแบบทุกคนสุดยอดมากครับ
ทุกคนดูดีมากใส่ออกมาได้แบบสวยมาก
แขนยาวขายาวไปหมด
แค่นี้ค่ะยาวไปหมดเป็น
ใช่
ใช่
เด็กแคระเลยครับตอนนี้
ใช่
ไม่ขนาดนั้นเอาฤดูวันนี้ของพวกคุณก็แบบแบ่งฝั่งเลยนะเป็นดำขาว
อ่าใช่วัน
นี่ไม่ได้เตรียมนะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมนะ
จริงๆจริงๆเรามาเล่นหมากรุกกัน
ใช่
วันนี้พี่เป็นฝั่งจอมมาร
อ่าเดี๋ยว
แบ
อ่ะเรา
ผมเป็น
ดแบดคู
เป็นฝั่งอะไร
ฝั่ง
คู
เดี๋ยวนะจอมมารกับอ่ะต้องมีอะไรเทวดาเทพบุตรโอ้ยเทพบุตรเลยเหรอโอ้ยขอบคุณครับพี่พีทแหม
เทพบุตรเหรอเทวดาเทพบุตรเทพบุตรเอ้ ย
เขาชมว่าเราเป็นเทพบุตรวันนี้
ไหว้พระไหว้พระ
ไหว้พระ
ไหว้พระไหว้พระ
เป็นพระแล้วเหรอตอนนี้
ไหว้พระ
วันนี้ก็มีหนึ่งคนทำให้พวกคุณแบบว่าตื่นเต้นเราใจเป็นไงพี่พีทกับฟอร์ด
ครับผม
เนี่ยมีหนึ่งคนทำให้เราตื่นเต้นเราใจเป็นไงคะ
ไม่หรอกไม่เลย
อะไรเหรอครับ
เนี่ยเพื่อนคุณทำให้คุณตื่นเต้นมันเนี่ย
ยังไงนะ
น้องอึนขับรถหลงอ่ะผู้ขับรถหลง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่แต่เข้าใจเพราะว่ามันบางบ้านหนูไกล
ไกล ใช่
ไกลครับเราเหมือนบางทีมันต้องใช้เวลาในการขับรถรถติดบ้าง
ไม่ต้องอะไรครับเรายังผมอยู่แถวนี้ผมยังหลงเลยครับเมื่อกี้
<laughs> ยังหลงเลยครับ
เออมีคนเมื่อกี้แบบว่ามีคนบอกว่ากระซิบมาว่าคุณชอบดูแต่ GPS ไม่จำทางเลยพวกคุณเป็นอย่างนี้กันทั้งสี่คนหรือเปล่า
อ่า
คือผมอ่ะพยายามจำทางแล้วครับแต่สุดท้ายอ่ะก็ลืมอยู่ดีถ้าเกิดว่าคนที่จำทางเก่งที่สุดในเนี้ยน่าจะ
ใช่ครับ
ฟอร์ด
ใช่
หรือเปล่า
อ๋อ
ผมใช่ผมคนไม่ค่อยดู
ใช่ไหม
GPS ผมจะจำทางแล้วก็ขับเลย
อ่า
อ่า
อย่างผมอย่างเงี้ยถ้าโซโลหลงทางเก่งอ่ะ ผมเก่งกว่าโซโล
double โซโล
double solo
อ่าก็เรียกว่าจำทางเก่งแต่จำพี่พีทได้หรือเปล่า
เอ้ยอยู่ในใจเสมอ
อยู่ในใจเสมอ
จำได้ไหม เสิร์ฟจำได้ปะ
อยู่ในใจเสมอไง
ฮะ
อยู่ในใจเหรอ
อยู่ในใจคือจำไม่ได้
แล้วอยู่
แล้วน้องอึนผู้ชอบหลงทางเนี่ยหลงคนข้างๆบ้างหรือเปล่า
โอ้ย บ้าจริง
หลงปะ
ฮะ
หลงไหมเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหลงเอ้ยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ดู GPS เป็นหาทางถูกเออเอาสิ
GPS เป็น อันนี้เขาเริ่มไวกว่าผมแล้ว
เออแต่คุณอาจจะเป็นแบบเขาวงกตก็ได้มันอาจจะออกไม่ได้
อ่
เอ
นะ
าใช่จริงๆผมอาจจะซับซ้อนก็ได้นะ
อ ดี
เอ้ยไหนขอค้นหาหน่อยดิ
เออ
เอ้ย
ระวังเข้ามาแล้วหลงแล้วกันเอ้ย
เอ้ยมาจีบอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อ่ะไป
ไปไปกลับ
ไม่ไป
พูดถึ เนี่ยเดี๋ยวจะไปมาเก๊าแล้ว
ครับผม
ครับผม
ยังไงยังไง
ตื่นเต้น
ขอ spoil หน่อยสิ
นี่เราต้องถามคนที่ยังไม่เคยเดินทาง
spoil
ใช่
ใช่เขาไปกันมาก่อนรอบหนึ่งแล้ว
ผม
ใช่
ไง
ผมสองคนนี้เรียกว่าเลเวล1
กับโนอึล อ่
ใช่
คือแบบไปเก็บ
า
EXP มาบ้างแล้วเล็กน้อย
ไม่ขอเป็น 0.1 ได้ไหม
0.1 เขาไปมาแป๊บเดียว
0.1
ไปมาแป๊บเดียวไปให้เออไปแบบอ่ะไปหรือเปล่า
ใช่ ปุ๊บปุ๊บกลับมาเหมือนฝัน
เฮ้ยก็
แต่ว่ารอบนี้เราไปกันสี่คนแล้ว
อ่ารอบนี้เราก็จะไปเหมือนแบบไปผจญภัย
อ่
เออไปด้วยกัน
ได้ไหม ไปผจญภัย
า
มันเป็นแบบนี้นะ
ได้ไหม
รู้สึกเหมือนเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์อยู่นะ
รู้สึกแบบ พอรู้สึกว่าแบบอุ๊ย มันต้องแบบเป็นความทรงจำที่แบบดีแน่ๆเลยเพราะเราไปกันสี่คนเราไปในนามแบบบรรยากาศรักเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปมอบความสุขกับทุกคน
ดีใช่
ใช่ไปส่งความสุขครับผมไปหาของกินอร่อย
ใช่
ใช่
ไอ้ไอ้ข้อสุดท้ายนี่ใช่เลย
เตรียมความตื่นเต้นอะไรบ้าง เตรียมความตื่นเต้นอะไรไปให้แฟนๆบ้าง
โอ้ยจริงๆแต่ว่า
เออจริงมี
ต้องรออีก2 วัน
บอกใช่บอกเลยว่าพวกเราอ่ะ
ใช่ไหม
สิ่งที่โชว์ไปอะเราเตรียมกันเป็น อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยอะในการกว่าจะเริ่มหัดทำมันได้
ตื่นเต้นที่สุดก็พวกเราสี่คนเนี่ยแหละครับ เพราะว่า ซ้อมแล้วหน้างานเราก็เปลี่ยนกันเองอยู่ดีสี่คน
คืออะไรมันลืมไปเลย
เพราะว่ามันเหมือนแบบเรา blocking ที่นี่ไปได้แบบได้คร่าวๆแต่เหมือนพอไปถึงหน้างานเราก็จะแบบไปปรับตามมาแบบเวทีบ้าง
ๆใช
ใช่
อะไรบ้างครั่บ
อ่ะก่อนหน้านี้ก็ได้ไปแบบประเทศอื่นๆมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีอะไรประทับใจประเทศที่ผ่านมาแล้วบ้าง
ประทับใจ
อย่างอ่ะบอกได้เลยเพราะอย่างเราไปโฮจิมินห์มา
นะ
อืม
ใช่
ล่าสุดคือเรียกว่าแบบเป็นที่แรกเลยที่เราไปก็ประทับใจน่าจะเป็นเรื่องของแฟนคลับ
อืมใช่ใช่ใช่
ที่เราเห็นในโซเชียลว่าเขารอเราตั้งแต่ช่วงสายหน้าสนามบินจนแบบจำได้ว่าเราบินไปอะถึงประมาณทุ่มครึ่งทุกคนคือยังเยอะมากแล้วคือรอเราอยู่หน้าสนามบินถึงแม้ว่าบางทีแบบว่าพี่ security guard เขาจะแบบว่า ให้แบบหลบหลบหลีกทางแล้วแต่เขาก็ยังกลับมารวมตัวกันอยู่ จนแบบมันเป็นความประทับใจแรกที่ถึงแล้วทำให้เราแบบมี energy แล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีกำลังในการที่จะแบบทำ fan meeting ในครั้งนั้นตลอดทั้งทริปเลย
กำลังใจ
อ่ะแล้วบอสกับโนล่ะค่ะ
ครับผมถ้านอกจากในเรื่องของกำลังใจแล้วผมรู้สึกว่าในเรื่องของ วัฒนธรรมอาหาร
อ่า
อืม
การกินของที่นู่นเนี่ยอร่อย
อร่อย
เราว่าคุณ enjoy eating สิ
อร่อย ผม enjoy แล้วผมเป็นคนที่แบบ
enjoy ทุกคนครับผม
ว่าเป็นคนที่ตื่นเต้นอะไรกับแบบ street food อะไรอย่างเงี้ย
อ่
ใช่ ยัง
อ่า
า
จำได้อยู่เลยเมนูไข่กระทะมันคือคล้ายๆไข่กระทะบ้านเราแต่เขาเป็น
ใช่
extreme ไข่กระทะ
ใช
ใช
เพราะว่า
่
่
เขามีแบบพวกตับบดมีชีสมีแบบท็อปปิ้งเยอะมากเรารู้สึกว่า
มีอะไรที่แบบเราไม่เคยกินมาก่อน
แล้วกินกับขนมปังด้วยอ่ะ
เออ ก็อร่อย
ใช่
อืม
แล้วก็แบบหลายๆเมนูเลยที่เรากินมาอะไรนะไอ้ที่มันเป็นแบบเหมือนถ้วยๆที่เราควานกินกันอะ
ถ้วยถ้วยขนมถ้วยเหรอ
ที่เหมือนขนม
มันเหมือนขนมถ้วยอ่ะแต่ไม่รู้คืออะไร
ขนมถ้วยอะใช่แต่มันอร่อยมากผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
อ่าใช่
เอาไว้รอบหน้านะพี่จะถามว่าแบบเมนูในแต่ละประเทศของพวกคุณเป็นอะไร
อ่
ไ
บ้าง
า
ด้ครับ
พวกคุณจะได้แบบเก็บแฟน
เดี๋ยว list เอาไว้ list เอาไว้ครับ
ได้เลย
เออ list เอาไว้ list เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วให้ทั้งสี่หนุ่มฝาก ความคิดถึงถึงแฟนๆหน่อยว่าอย่าลืมพวกผมนะไป fan meet เพราะว่า แฟนๆไม่สามารถที่จะไปส่งคุณได้ที่สนามบิน
อ่าได้ครับ
ใช่ครับก็ถึงจะไม่ได้ไปส่งนะครับก็เดี๋ยวจะถ่าย behind the scene ของทุกเมืองที่ไปเลยมาฝากทุกคนให้ดูกันนะครับสัญญาว่าจะถ่ายเยอะๆเลย
ใช่
ใช่แล้วก็ถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เจอกันในที่ประเทศไทยสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าเราก็จะคอยอัปเดตโซเชียลให้ทุกคนหายคิด
ใช่
ใช่
ถึงกันนะครับ
ใช่ครับ
จะคอยมาเล่าให้ฟังว่าแบบไปทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยจะหาเวลามาไลฟ์ให้หาย
ใช่
ใช
คิดถึงนะครับผ่ ม
อือหือ
ใช่ครับผมก็จริงๆทุกคนก็พูดไปหมดแล้วนะ ก็อยากจะบอกว่า ผมพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยจะเหมือนพาทุกคนเนี่ย ไป ผจญภัยกับพวกเราเลย
นี
โดยการที่ลงบ่อยๆโดยการที่แบบมี
่
vlog มีอะไรอย่างที่ทุกคนพูดกันนั่นแหละครับผม
ใช่ครับ เพราะงั้นก็ฝากติดตามพวกเรากับการผจญภัยในอีกหลาย ๆที่หลังจากนี้ด้วยนะครับ
ครั้งใหม่ของเราด้วย
รวมถึงใครที่รอติดตามผลงานของเราอยู่ก็ยังสามารถติดตามได้ที่ MeMindY Official ครับ
ครับผมฝากด้วยนะคร
ครับ
ฝากด้วยคร
ับ
ฝากด้วยคร
ครั
บ
ับ
ับ